ให้มีน้ำหนักหน่อยเต้
เอาคนนึงพอยังคนนี้พอแล้วนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ้าวศูนย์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 
ยิงใส่มานานแล้วยิงขวาเลย
เอา
เขาใส่เขาดีแล้วเนาะหัวเลย เออมา
เฮ้ ย
หนึ่งศูนย์ ก็หนึ่งศูนย์มีห้าไร
ในแอปว่าสองศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
กรรมการต้องดูเต็มดิสู้ให้เราไปนับเต็มอ่ะ
โอ้ ยตายเลย
รอบ
เราต้องดูเลยดิ
ยิงขวาเลยไม่ยิงแล้วซ้าย
เท้าไม่เท้าอ่ะ
โดม
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเหนื่อยแล้ว
เอาไปเลย
ออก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 
ลงอีกลงอีก
อย่าเข้าขารับนะเข้า
เอาเดี๋ยวขอ
แป๊บ
เลย
คนเอา
เลยนี่ได้ยืดฟ้องนี่ เอ้ย
ไปไหมเอาไปไหน เพราะว่าหน้าเอาไปให้ เออเดี๋ยวมันเดินมาต้องเอา
เฮ้ย
เอา
โอ้โห
สองหนึ่ง
ตัดแป๊กๆเลย
ยืดยืดเส้นก่อนไง
ยืดยืดยืดกันยืดกัน
ปัดไปเลยก็เสียเส้นเลยเลย
แค่ใส่ผ้าโมงไม่ใส่ผ้าโมง
เป็นซิวซิวแตกอ่ะ
คิดนี้ทำไมใส่ผ้า
มันนั่นตบแรงเลยสิวตูดแตกเลย
สองหนึ่ง
ปีหรือเปล่า
นี่สิดวง
เนี่ยนี่สิโดนนี่เดี๋ยวพึ่งเด้อให้คนเพื่อบ้านเขาหายกันหมดก่อน
สองหนึ่ง
มันก็เป็นรังเขาก็ได้
โอ้ยลงมาแล้ววะ
เอาใจไป สิโดน บ้านเป็นกันเยอะ
ให้ลงไปไหนก็ได้
เอ้า
ลงไปเลย ไปสามถึง
ไม่ฟังข้างหลังตีเลยก็ได้
ไอ้ผู้ไอ้แอโดมหรือพอดี
จะรับเลยจะรับเลย
ไปเล่นดอกแดดรอดนี่
เซหนึ่ง
ไอ้นี่จะแปะมือรอเลยหรือว่ารู้สึกจุกเลย
อืมก็ได้ไม่เส้นพักออกก็ได้
อืม
เซหนึ่ง
เดี๋ยวคอยอายุรุ่นเดียวกัน
คอยซ้ำ
เออรอดไกล
คอยซ้ำไก่บอก
รอที่ไกล
เซหนึ่ง
ได้รู้
เอาเลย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  ยืดเลย
ห้าหนึ่ง
รอ
พยกแม่นี่พี่มองเห็นตะวัน
นอนเลย เนี่ยจะมาสาย
ตัวพี่มีหมูพิษอีกต่างหาก
ข้ามหัว
พี่เขาวงพิษนะเขาเห็นตะวัน
ห้าหนึ่ง
แป๊บแป๊บสาว
คอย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 คนใหญ่ก่อนเดี๋ยวเขามารับ
นี่คือสามแพ้วัว
คุณดูครับอันตรายน้องเฮ้ย
โอ้
หกหนึ่งเอ้ยไม่เอาแต้มครับตรงนี้ครับ ดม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 
เอาอยู่
มีรถดีมีมะม่วงด้วยดม หกหนึ่ง
นี่
ตะกร้อใหม่นี่นะ
พอไหม
หัวไปหัวหัวหกหนึ่ง
ไปก่อนนู้นไปนู่นนะ
เจ็ดหนึ่ง
ทำไมทำไมเลยเนี่ยมีแต่ไปแข่งเสิร์ฟอย่างเดียวเลยเนี่ย มีแต่ไปแข่งเสิร์ฟกับเกมมาด้วยเนี่ย
จะได้ จะได้เค้ง
คนละกี่บาท เฮ้ยหมดไปนี่เลย
โอ้มาแล้ว
หัว
เอาเรียบร้อยเล่นเองเลย
เดี๋ยวพอมาห้าบาท
มาสองร้อยแปดสิบสามบาท
ไก่ยัดเลยดิ สองร้อยแปดสิบสาม เห็นแล้ว
แปดหนึ่ง
โอ้ขาดวะ
เดี๋ยวไปลังสาย
เอาใช่ไหมนี่
เอานุ่นเนี่ยเอาเฉยๆเลยไป มงลอยแท้ เลยมงเข้าเลยสบายเว้ย
ลงลงลง
ว้าเว้ยเฮ้ย
รับลูก
เออรู้นะ เอา
โอ้
สองแปด
เอาตะกร้อเขาเอาไม้ลูกเมื่อกี้
ไม่เขา
ไอ้กูดีว่ะเอาไม่ใช่
เธออยู่ว้า
แน่นอนนะเชียงเม็ดเลย
โอ้ เกือบครับ
เก้า
ครับจะไม่ให้ตะกร้อลงเลยนะเนี่ย
สอง เอามั้งห้าเก้า
มีแต่ตังค์
ฮะ
เดี๋ยว
มีแต่ตัดโอนว่ะ ตัดเลย
สามเก้า
ลงแชร์มัน อยู่ด้วยได้ไหม
ได้ โอ้เต็มดอกเลยมึงเนี่ยดอกพวก
รถโทรไปไหม
นั่งเลยสี่เก้า
ขั้นอะไรหมดเป้าอยู่วะ
มันแข็งหรอ
เลยเลยเลย
เฮ้ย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 ห้าเก้ามึงขาโดนจะเป็นเลย ห้าเก้า
ลุกลุกเลยเพื่อน
โอ้โหที่
เฮ้ย
เฮ้ย ไปมองไป เออ มีนะมีเชียง
เอาอยู่อยู่
เชียงอีกนะ
ศูนย์ ห้า
มามา
ทำอย่างนี้ก็ตายสิครับ
ตีมงฟังเลยนะ
โอ้ยโอ้โหตัวดีเลยช่องเลย
น่าเล่นแล้ว
เออไม่ฟังแต่ก็ได้ที่ทางอยู่
หกศูนย์
มียอมมียอม
อุดปวด
ก็ครับผมไปหัวสะพานอ่ะ โอ้เล่นไปนะร่มไอ้นั่นร่มตลอดเลยเดี๋ยวนะ
พอหนาหนาฝนอะไรเล่นเลยเว้ย
หกศูนย์
เล่นเลย เลยเลย
หน้าฝนหน้าอะไรก็เล่นได้เนาะ
อืม
เออ
แต้มเดียว
จะได้ยืดจะได้ยืด
เจ็ดศูนย์มันมีไฟด้วยเดี๋ยวโดมนั่นน่ะ
ยืนเต็มเลย
ล้มเหมือนโรงเรียนอื่นเขาจะมีสนาม
เจ็ดศูนย์
เอาเลยเลยเลยตังเลย เอาละ
หก หกเจ็บ
เรียบร้อย เชียงเชียงเชียงมา อ่ะ หัว เจ็บเลย
ลูกขาลูก
ขับแล้วขับแล้ว
หนึ่งเจ็ด
ขายาวเลย
ไม่ขามเลยมึงไม่เตะหรอกไม่ขามเลยนะ
มามา
หนึ่งเจ็ด
ขอฟังฟังนะ
บัดบัดเอ็งอย่ามอง
ว้าว
เอ็งอย่ามองหน้าผากลอยไปกันวะ
เฮ้ย
ครับครับครับ
เออ เล่นลูกเดินดูดูดูว่า
ยังโล่งนะมุมมองเฉยมึงมามุมนี้ก็จบแล้วสองเจ็ด
เจ๊หยอดก็หมดทิศทางแล้ว กูว่าเหลี่ยมยังไงเขาก็ยิงแรงคิดว่ายิงแรงแน่นอน ไม่คิดไม่คิดยอด
ไม่ใช่คือว่าผม
จบเลย หมดไอ้นิ่งเลย
เลยเลยเลย
สองเจ็ด ไป ถึง สามเจ็ด
ไฟไฟต้องไฟ
สามเจ็ด
เฮ้ย
ออกออก
เดี๋ยว
สองผู้เลยเสิร์ฟสองผู้เลย
ดูดิลูกนี้หมดสิทธิ์เลย
แปด สาม
ไปเส้น หยอดแล้วนี่ ยาวเลยสับยาวเลยไปเลย
ออก เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย
โอ้
โอ้โทษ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  ไม่ได้รอเริ่มไม่ได้รอเริ่ม
ไปเตะไปเตะไป เออ
ใช่ไหมฮะ
เอาเลยเลย
หัวระเบิดโอ้โห
สี่แปด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เราตะกร้อโกหกนะ ตะกร้อตะกร้อตัวไง โอ้
ต้องใส่หมวกยุ่งมองมาเตะเลย
ยไอ้เจ็บไม่ลง
เฮ้ย
เกม
ไม่สบายใจเองหน่อยแต่แชมป์สมัยหนึ่งอะ
ใจแล้ว
ใจแล้ว
ตอนนี้ไม่มีอะไรจะต้องรุ้นแล้ว
เฮ้ย
เออเรารู้แต่ได้แชมป์แล้วยังไงก็ได้